สวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็พบกับช่อง Bank Hub เหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับ เราจะพามารู้จักนะครับ การทำงานนะครับ ในเรื่องของการทำงานเป็นทีมนะครับเพื่อนร่วมงานนะครับลักษณะต่างๆอุปนิสัยต่างๆนะครับที่เราต้องพบเจอในการทำงานนะครับก็จะมีดังนี้นะครับ นะครับ ก็จะมีเพื่อนร่วมงานที่มีนิสัยสตรอเบอรี่นะครับขี้เมาส์นะครับ คนแรกนะครับคนที่2คือสตรอเบอรี่หน้าไหว้หลังหลอกนะครับคนที่3คือสตรอเบอรี่สายเลียเจ้านายนะครับสตรอเบอรี่ ที่ใช้แต่ปากทำงานและก็สิ่งที่เราได้เรียนรู้จากพิษภัยของมนุษย์สตรอเบอรี่ในออฟฟิศ นะครับ เพื่อนร่วมงานนะครับมักเป็นสาเหตุให้เกิดดราม่าในออฟฟิศทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นพวกขี้เมาทำงานเอาหน้าเลียเจ้านายหน้าไหว้หลังหลอกยักยอกผลงาน ร้ายน้อย หน่อยก็แค่รำคาญนะครับแต่ถ้าร้ายมากๆก็เป็นอันตรายต่อสุขภาพจิตและชีวิตการทำงานของเราได้เหมือนกัน นะครับวันนี้เราก็จะมา หาแนวทางในการรับมือนะครับแล้วก็ ให้เราสามารถ อยู่รอดปลอดภัยอย่างสวยงามได้ครับ นะครับมาพบกับ เพื่อนคนที่1นะครับคือเพื่อนร่วมงานขี้เมานะครับสตรอเบอรี่พันธุ์นี้นะครับไม่ค่อยคุยกันเรื่องงานแต่เมื่อไหร่ที่มีเรื่องแซ่บๆของชาวบ้านก็จะสุมหัวเมาส์กันทันที พบได้ตามห้องแพนทีบริเวณเตรียมอาหารโดยเฉพาะแถวตู้กดน้ำเมาส์กันตั้งแต่ ละครหลังข่าวไปถึงเรื่องที่ทำให้คนอื่นเสียหาย การเมาส์นั้นใช่ว่าจะเป็นเรื่องไร้สาระและไม่มีประโยชน์เสียทีเดียวในแง่ของสังคมแล้วการนินทาสามารถทำให้คนรู้สึกใกล้ชิดกันได้ จากที่ไม่สนิทสนมกันมาก่อนเมื่อมีจุดประสงค์ร่วมกันจะทำให้เกิดการพูดคุยสื่อสารแลกเปลี่ยนร่วมไม้ร่วมมือและรู้สึกเป็นพวกพ้องเดียวกันได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับ นอกจากนั้นนะครับการนินทายังเป็นกลไกหนึ่งของสังคม ในการช่วยกันเป็นหูเป็นตาและตรวจสอบความไม่ชอบมาพากลที่เกิดขึ้นในที่ทำงานได้อีกด้วยนะครับ แต่แน่นอนนะครับว่าการเมาส์ก็ทำให้เกิดโทษโดยเฉพาะในออฟฟิศ หลายครั้งเราจะได้ยินเรื่องราวของคนนั้นคนนี้นะครับการฟังคนอื่นพูดต่อบ่อยๆทำให้เราตัดสิน คนผู้นั้นไปแล้วโดยที่ยังไม่มีโอกาสได้ทำความรู้จักเขาด้วยตัวเองจริงๆและในบางครั้งเรื่องของเราก็อาจจะถูกเอาไปเมาส์แบบนี้เหมือนกัน นะครับคือ ก็แบบว่ามันเอาเรื่องไปนินทานะครับเอาเรื่องของ อีกคนนึงไปนินทานะครับทั้งที่เรายังไม่เคยรู้จัก คนที่ถูกเมาส์นะครับผมแล้วเราก็ตัดสินคำพูด ของคนที่เอามาเมาส์นะครับเราก็ตัดสินเข้าไปแล้วนะครับทั้งๆที่เรายังไม่รู้จักนะครับ เรามาดูวิธีการรับมือเพื่อนร่วมงานขี้เมาส์กันนะครับเราจะพบว่า วงเมาส์ที่ออฟฟิศส่วนใหญ่นะครับมักจะเป็นขาประจำล้วนเป็นหน้าเดิมๆทั้งนั้นที่คอยสร้างพลังลบให้เราอยู่เสมอแถมหลีกเลี่ยงยากถ้าเรามีอันต้องตกอยู่ในวงเมาส์โดยไม่ได้ตั้งใจลองใช้วิธีต่อไปนี้นะครับ 1. นะครับเปลี่ยนโหมดเป็นผู้ฟังเท่านั้นเก็บข้อมูลเฉยๆแต่ไม่ต้องแสดงความคิดเห็น นะครับ 2. บางคนเชื่อว่าเป็นการ เมาส์ดีกว่านะครับคนโดนเมาส์จึงเอาตัวเข้าไปอยู่ในวงเมาส์เพื่อที่จะไม่ได้โดนเมาส์นะครับแต่เชื่อเถอะว่ายังไงทุกคนก็ต้องโดนเมาส์อยู่ดีไม่มีข้อยกเว้น 3. ถ้ารู้สึกทนไม่ไหวกับพลังงานลบของวงเมาส์นะครับให้เดินออกมาเลยนะครับเดินออกมาเลยไม่ต้องแคร์ว่าจะเสียมารยาทนะครับหรือกลัวจะไม่ได้สนิทกับเพื่อนร่วมงานเหล่านั้นเพราะในความจริงนะครับเพื่อนร่วมงานคือเพื่อนที่ร่วมงาน ร่วมกันทำงานนะครับให้ระลึกเสมอว่าจุดมุ่งหมายหลักของเรานะครับ จะเป็นการ ทำงานร่วมกัน นะครับ และถ้าเรายังเป็นเพื่อนในชีวิตส่วนตัวกันร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันนะครับ นับว่าเป็นโบนัส นั่นจึงเป็นเพื่อนที่เราสามารถพยายามรักษาไว้เพราะฉะนั้นสำหรับเพื่อนร่วมงานประเภทที่ไม่อยากเป็นเพื่อนเรา เพราะคิดว่าเราเสียมารยาทที่ไม่ยอมสุมหัวนินทากับเขาก็ปล่อยเขาไปนะครับ ถือโอกาสใช้ตรงนี้เป็นฟิลเตอร์ไว้กรองคนที่ควรคบเพื่อนในออฟฟิศก็แล้วกัน นะครับข้อต่อมา ถ้าโดนเมาส์แล้วรู้สึกเจ็บใจนะครับไม่โอเคให้ลองคิดในแง่บวกว่าคนที่พูดลับหลังเราคือคนที่ตามเราอยู่เสมอ นะครับมันแสดงว่าเรากำลังนำหน้าเขาอย่าง ไกลเลยแหละนะครับถ้าสู้เราไม่ได้ก็ปล่อยให้เขาพูดนะครับอย่างนั้นนะครับน่าสงสาร เขานะครับที่นินทาเรานะครับปล่อยเขาไปนะครับไม่ต้องไปคิดถึงมัน นะครับมาดูเพื่อนคนที่2ครับผมคือเพื่อนร่วมงานหน้าไหว้หลังหลอกนะครับสตรอเบอรี่พันธุ์นี้นะครับมักจะไม่ค่อยแสดงตัวกลัวจะรู้ว่าเป็นอะไรนะครับงูพิษเหล่านี้ก็แผลงฤทธิ์จนก่อเรื่องราวไปมากมายหรือบางครั้งเป็นพวกที่ตบตาเราได้เนียนมากนะครับราวกับว่าการ เรียนการแสดงมาเลยทีเดียวนะครับสิ่งที่พวกหน้าไหว้หลังหลอกพวกนี้นะครับทำลายในสังคมออฟฟิศก็คือความไว้เนื้อเชื่อใจแทนที่จะสามารถทำดีตอบแทน คนที่ดีต่อเราได้อย่างสบายใจกลายเป็นว่าต้องผิดหวังเสียใจและต้องมาระแวงกันเพราะบางคนที่เหมือนจะดีกับเราต่อหน้ากลายเป็นร้าย ลับหลังก็มีนะครับแต่สุดท้ายที่เขาว่ากันว่าโลกนี้ไม่มีความลับก็ยังเป็นเรื่องจริงอยู่วันยังค่ำนะครับสตรอเบอรี่หน้าไหว้หลังหลอก เหล่านี้นะครับจะถูกเปิดโปงเข้าสักวันเชื่อเถอะว่ามันจะมีกลไกเวรกรรมหรือสถานการณ์บางอย่างที่ทำให้เขาต้องเปิดเผยนิสัยที่แท้จริงออกมาและแพ้ภัยตัวเองไปในที่สุดครับ มาดูวิธีการรับมือนะครับ เพื่อนร่วมงานหน้าไหว้หลังหลอกกัน ข้อแรกครับผม ใช้มันเป็นบทเรียนไปเลยนะครับ ใช้เป็นบทเรียนไปเลยสำหรับคนที่โดนกระทำ ในทีแรกอาจรู้สึกเสียใจที่ไม่ได้รับความจริงใจตอบแทนกลับมานะครับ แต่ในทางกลับกันมันก็เป็นข้อดี ให้คิดเสียว่า ก็ดีที่เราได้เรียนรู้นะครับ ก่อนที่มันจะสายไปกว่านี้ คิดเสียว่าพวกหน้าไหว้หลังหลอกพวกนี้ทำให้เราแกร่งขึ้นนะครับ สร้างภูมิต้านทานให้ชีวิตมากขึ้น อีกหน่อยถ้าไปเจอเรื่องคล้ายๆกันนะครับ เราก็จะรู้ทัน เป็นการเบิกเนตรและเพื่อประสบการณ์ ให้ดูออกว่าใครเป็นงูพิษในออฟฟิศนะครับ ในวันข้างหน้าเราจะจับงูพิษได้เก่งขึ้นนะครับผมข้อต่อมานะครับ ไม่ต้องตีตัวออกห่างครับ แต่ควรรักษาระยะห่าง เพราะถ้า จำเป็นต้องทำงานด้วยกันในวันหน้านะครับ จะได้ไม่เป็นปัญหา เพียงแต่ต้องระลึกไว้เสมอว่า เขามีนิสัยอย่างไร จะได้คอยระวังแล้วก็เผื่อใจเอาไว้นะครับ ให้ปรับระดับความสัมพันธ์ลงมา เหลือแค่เพื่อนร่วมงานเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่เพื่อนในชีวิตจริง ที่จะแชร์เรื่องส่วนตัวเหมือนที่เคยทำ มาดูเพื่อนคนที่3 เพื่อนร่วมงานสายเลียนะครับ สตรอเบอรี่สายพันธุ์นี้นะครับ จะแสนซี้กับผู้บังคับบัญชาหรือหัวหน้านะครับ ก็ทำเพื่อผลประโยชน์ต่างๆนะครับ ลักษณะทั่วไปคือมักพูดเอาดีเข้าตัวและบางทีอาจมีการพูดเอาชั่วใส่คนอื่น อย่างแยบยลอีกด้วย อีกลักษณะหนึ่งที่พบ เห็นกันทั่วไปก็คือ มนุษย์ ตอบตกลงทุกสิ่งได้ครับพี่ดีครับทุกอย่างครับเห็นดีเห็นงามกับเจ้านายทั้งหมดนะครับ โดยไม่คำนึงถึงผลกระทบต่อ ตัวงานหรือเพื่อนร่วมทีมเลยนะครับ เพราะคิดอยู่แค่ว่าทำตัวหรือพูดอย่างไรเจ้านายจึงจะรักและเอ็นดูเท่านั้นนะครับ มนุษย์สายเลียผู้เห็นดีเห็นงาม ไปเสียทุกอย่างนี้อาจจะส่งผล ให้องค์กรอ่อนแอได้อย่างคาดไม่ถึงนะครับ กล่าวคือองค์กรที่ดีควรมีความหลากหลายประกอบด้วยความคิดเห็นที่แตกต่างกันไป แล้วมาช่วยกันดูว่าอะไรบ้างที่แต่ละฝ่ายจะร่วม กันทำพัฒนาได้นะครับ แต่ถ้าองค์กรไหนเต็มไปด้วยมนุษย์ ถ้าเกิด องค์กรไหนเต็มไปด้วยมนุษย์ที่ตอบใช่นะครับ หัวหน้าคิดอะไร ทุกคนก็พากันเห็นด้วยไปเสียทุกอย่าง จะทำให้องค์กรไม่มีการตรวจสอบ ซึ่งกันและกันไม่มีการถกเถียงเพื่อหาทางเลือกที่ดีขึ้น ก็จะไม่เกิดการพัฒนา มาครับ ต่อมามาดูวิธีการรับมือเพื่อนร่วมงานสายเลียนะครับ 1นะครับ อย่าเป็นศัตรูกับเขานะครับ เขาสามารถจะไปพูดอะไรใส่หูเจ้านายก็ได้นะครับ เพราะเขาคือคนที่ใกล้ชิดกับเจ้านาย กับคนที่มีอำนาจนั่นเอง แต่การไม่เป็นศัตรู ก็ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นมิตร เราไม่จำเป็นต้องไปเลียคนชอบเลียอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือไม่ต้องไปตีสนิทกับคนที่มันชอบเลียเจ้านายนะครับ เพราะว่า ก็นั่นแหละครับ ตามอุปลักษณ์นิสัยของเขานะครับ ต่อมาครับปล่อยเขาไปนะครับเขาจะเลียอย่างไรก็ช่างเขานะครับเราอย่าไปเลียตามเขาก็พอนะครับถ้าเราได้ดี ก็ได้เพราะผลงานนะครับอย่าเป็นเพราะเราเลียเก่งจนได้ดีนะครับอย่าไปเลียแข้งเลียขาเจ้านายให้มากนะครับผมอย่าพูดเอาดีใส่ตัวนะครับเอาชั่วใส่คนอื่นนะครับอันนี้ก็ไม่ควรอย่างยิ่งครับต่อมาครับผมมาดูเพื่อนคนที่4เพื่อนร่วมงานที่ใช้แต่ปากทำงานนะครับเวลาเขาทำงานกันแล้วไม่มาทำนะครับแต่พอถึงเวลานำเสนอผลงานสตรอเบอรี่มากเลยนะครับจะกระโดดเข้ามาบนเวทีแถลงการอย่างรวดเร็วซ้ำยัง present เสียอย่างกับตนมาทำกับมือทั้งสิ้นแถมละเลยการให้เครดิตเพื่อนๆอีกสตรอเบอรี่พันธุ์นี้นะครับบางครั้งนอกจากจะเก่งการขโมยความชอบยังเก่งการโบ้ยความผิดสารพัดอย่างแท้จริง วิธีการรับมือเพื่อนร่วมงานที่ใช้แต่ปากทำงานนะครับคือปลูกฝังและสร้างวัฒนธรรมในการให้เครดิตทุกคนในทีมโดยเฉพาะคนที่ ต้องออกไป present งานบ่อยๆต้องไม่ลืมที่จะให้ความดีความชอบแก่คนที่อยู่ข้างหลังอีกหลายมือที่คอยช่วยเหลือให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้การสร้างวัฒนธรรมให้เครดิตเช่นนี้นะครับจะเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยให้พวกที่ทำงานแต่ปาก ไม่มีที่ยืน นะครับอีกข้อหนึ่งหัวหน้าที่ดีควรตระหนักรู้ว่าอาจมีคนประเภทนี้อยู่หัวหน้าสามารถตรวจทานซ้ำ ซักถามรายละเอียดนะครับลงลึกเพิ่มเติมในเนื้อหางาน และเช็คว่าตกลงใครทำอะไร ตรงไหนบ้างกระบวนการนี้จะทำให้รู้ในที่สุดว่าใครเป็นคนที่ลงมือทำงานจริงๆนะครับและใครเป็นคนที่ทำงานแต่ปาก สิ่งที่เรียนรู้จากการได้เจอสตรอเบอรี่พิษในออฟฟิศนะครับ คนพวกนี้นะครับมีอยู่ทุกที่ และบางที่เราเลี่ยงไม่ได้นะครับอยู่ออฟฟิศเดียวกันต้องเห็นหน้ากันทุกวันมีปฏิสัมพันธ์กันร่วมงานกันอยู่ดีนะครับสุดท้ายแล้วคนเหล่านี้นะครับไม่ได้ทำให้เราถึงตาย แต่จะทำให้เราเรียนรู้โรคและแข็งแกร่งขึ้นได้นะครับยังสอนให้เรารู้จากการปรับตัวและร่วมกับบุคคลอื่นนะครับไม่พึงประสงค์ได้อีกด้วยนะครับไม่ว่าเราจะทำงานอยู่ตรงที่นี้นะครับเราเจอคนอย่างนี้นะครับไปในอนาคตข้างหน้าเราย้ายที่ทำงานใหม่เจอเราก็ต้องเจออีกครับเราเจอแน่นอนนะครับคนประเภทนี้นะครับจะมีแน่นอนในที่ทำงาน นะครับเราก็จะได้มีภูมิคุ้มกันมากขึ้นนะครับ มาดูอีกนะครับคนพวกนี้นะครับเป็นเหมือนครูคนหนึ่งของเรานะครับลองคิดเสียว่าพวกเขาเปรียบเป็นครูที่ลงทุนกับ ทำตัวเองให้มีพฤติกรรมไม่น่ารักไม่พึงประสงค์เห็นเขาแล้วเราก็จงมองย้อนกลับมาถามตัวเองว่าอยากเป็นคนแบบนั้นไหมนะครับถ้าไม่ก็ต้องมีสติและระวังอย่าเป็นคนไม่น่ารักเสียเองนะครับ เราให้คิดซะว่าเขาเป็นครูคนหนึ่งนะครับที่คอยสอนเราเขาปรับตัวให้ตัวเองไม่น่ารักแล้วเรามาถามตัวเองว่าเราอยากเป็นคนแบบนั้นหรือไม่ นะครับถ้าเกิดไม่อยากก็จงตั้งสติไว้ดีๆนะครับ เราอาจค้นพบความจริงในแง่ที่ว่าไม่ว่าใครทำอะไรก็จะได้ผลอย่างนั้น อาจจะไม่ได้เร็วทันใจแบบกฎแห่งกรรมในละคร แต่มันจะมีกลไกบางอย่าง ที่จะทำให้ทุกคนรู้ความจริงในที่สุด นะครับ รอกันไปก่อนแล้วกันนะครับ ข้อนี้นะ อ่ะ ข้อต่อไป ฝึกให้เราเป็นคนอดทน รับมือกับสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุม และสิ่งที่สำคัญ เป็นการฝึกทัศนคติของเรา ว่าเรายังเป็นคนที่ ตั้งใจ ให้เป็นหรือเปล่า เพราะว่าสตรอเบอรี่สายพันธุ์ต่างๆ ที่ไม่ได้ทำดี แต่ยังทำได้ดี ก็มีอยู่ให้เห็น เราจะประคองทัศนคติหรือความตั้งใจดีของตัวเองอย่างไรให้ตลอดรอดฝั่ง นั่นคือสิ่งที่เราต้องพิสูจน์ครับ อ่ะสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ฟัง มาจนจบนะครับผม หวังว่าทุกคนจะมีกำลังใจในการทำงานนะครับ ต่อไปนะครับ ในทุกวันนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นผลเสียก็ตามนะครับ ได้ยินคนนินทาเรานะครับ ไม่ว่าเราจะทำดีแค่ไหนนะครับ เราก็เจอ คำนินทาเหล่านั้นนะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกคนนะครับ ที่ทำงานนะครับ แล้วเจอเพื่อนร่วมงานสายสตรอเบอรี่พวกนี้นะครับผม ยังไงก็ขอให้ทุกคนสู้ๆครับผม ขอบคุณครับ